สวัสดีครับผม ก็มาเจอกับล้อ Vios นะครับ อันนี้เป็น Vios Yaris ตระกูลนี้นะครับ ถ้าตรงรุ่นจริงๆเป็น Yaris นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใส่ด้วยกันได้ แล้วก็สเปคเดียวกันครับ Vios กับ Yaris นะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแบบไม่มีรอยนะครับ สภาพสวยเลย เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดีกว่า นี่นะครับ ที่เห็นก็จะมีแต่รอยเป็นคราบเลอะๆนะครับ เพิ่งเช็ดออกนะครับ แต่ล้อไม่มีรอยเบียดนะครับ ยาง Bridgestone ด้วยนะฮะตัวนี้ <laughs> สวยเลยนะครับ ก็สำหรับล้อเดิมนะครับ เรามีจำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รับเทิร์นล้อเก่าติดตั้งให้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้จะส่งผ่านเคอรี่นะครับนะฮะเดินตามสะดวกเลยครับผมนะฮะนี่ล้อเก่าเป็นล้อกระทะนะครับนะฮะล้อเก่าจะเป็นล้อกระทะอย่างนี้ กระทะฝาครอบนะครับนะฮะก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้นะครับ อันนี้จัดไปทั้งล้อทั้งยางเลยนะครับ ยาง Bridgestone ด้วยคุณภาพดีแน่นอนนะฮะ สนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้ที่หัวข้อแล้วนะครับ สวัสดีครับ